โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Haunted Gas Station Haunted Gas Station มีรูปกระต่ายอยู่ เดี๋ยวนะ ช่างมันเถอะ อันนี้เป็นสอนเล่นระหว่างที่มันกำลังโหลดอยู่ใช่ไหม โอเค
Ah, no signal. At least I have a flashlight on me.
โอ้
Gas station somewhere, somebody that can help me out?
ผมขับรถชนกวางเหรอ เหมือนเราจะต้องไปที่ปั๊มน้ำมันเพื่อขอความช่วยเหลือ โห แต่ปุ่มในเกมนี้ ไปยังไงอ่ะ ทำไมไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ นี่มีรถอยู่ มีรถอยู่ ไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอ มีรถชนกวางตายอยู่นั่นอ่ะ โอ้โห แต่เกมกระตุกมากเลย ถ้าภาพกระตุกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ในคอมก็กำลังจะ
Hello? Anyone here?
พื้นที่ในคอมก็กำลังจะ
Okay, that radio's got to get turned off. I can't even hear myself think.
พื้นที่ในคอมก็กำลังจะเต็มแล้วตอนนี้ก็เลยทำให้เกม
Hello? I heard the radio clicked off. Is someone out there? I'm over at the back.
มันอาจจะกระตุก กว่าจะพูดจบเนาะ <laughs>
Yeah, hey, so I hit a deer off the road a bit. I was wondering if you can help me out.
That happens a lot around here. So, I locked myself in here by mistake. I left the key around back. But if you wouldn't mind getting me out of here, I'll help you out, man.
Sure thing, man. I'll be right back, okay?
ไปเอากุญแจมาให้คนติด ไปเอากุญแจมาให้คนที่ติดอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม โห น่ากลัว ไม่รู้ว่าในวิดีโอได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่ว่ามีเสียงน่ากลัวน่ากลัว มันมีเสียงน่ากลัวน่ากลัวอยู่อะ โอ้กุญแจอยู่ไกลมากเลยตอนนี้ โอเคแค่มือ แค่มืออย่าตกใจ
Listen, man, there is something going on outside.
โอ้โหข้างนอกนี่แปลกๆมากเลยนะเนี่ย มีมืออยู่ด้วย
Okay, nope. Back to my van.
ข้างในไม่มีอะไร กลับก่อนแล้วกันอะ กลับรถก่อน เสียงไรเสียงไรโอ้ my god กลับทางไหนเนี่ย Jesus Jesus ปล่อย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 ฉันไปปล่อยฉันไป โอ้โอ้พระเจ้าช่วยลูกด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ผีตัวนี้หน้าตาน่ากลัวมาก ขึ้นรถใช่ไหมมีไฟวาบๆอยู่เนี่ยให้ขึ้นใช่ไหม หายหรือยัง มีไฟแดงๆอยู่ผมโอ้ Jesus Christ โอ้โห นี่ไงมีรถผ่านมาอีกคันแล้ว
A car! They can get me out of here.
ช่วยด้วย <laughs> ปั๊มน้ำมันมีผีสิงอะโอ้โห เกมก็กระตุก ผีก็ไล่ ทำไงดีเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เรียบร้อย
Hey, hold up!
คือเรา เพื่อนมันตาย แล้วมันก็ไปเลยเหรอ ต้องตามไปใช่ไหมเนี่ย ทางดูไม่น่าไว้ใจมากเลย เก็บแล้วโดนผีไล่แน่ รีบเก็บรีบกลับเลยอะ รีบเก็บเสียงวิทยุอีกช่างมัน
All right, time to get into their car and get out of here.
กลับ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 นั่นไงมาเร็ว นี่เสียงชัดเจนเสียงดังฟังชัด โอ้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  อย่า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  ผิดด้านเอ้ย Jesus แพ้ เริ่มใหม่ยังไง ผมกดเริ่มใหม่ไม่ได้ กดเริ่มใหม่ไม่ได้ฮะตอนนี้ ไม่มีเมาส์อ่ะ เยี่ยมฮะ เล่นใหม่หมด คือตะเกียมัน กดเริ่มใหม่ไม่ได้อะ โอ้โห แย่มากเลย งั้นเดี๋ยวไปตอนที่จุดเดิมเลยละกันอะ โอเค ไปที่จุดเดิมก่อนเลย ไป โอเคฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาที่เดิมแล้ว นะ
Hey, hold up!
ผู้หญิงคนนั้นวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วเราก็ตามไป โอเค ผมจะเอาแบบเดิมเลย รีบเก็บ รีบกลับ ไม่ต้องลีลา เอาละ อย่าลีลาดิ
All right,
วิ่ง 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 วิ่งวิ่งเลยวิ่ง
car out of here.
วิ่งด่วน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 เร็ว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  อุ้ยเสียงมันใกล้มากเลย แพ้อีกแล้ว